สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเรา โตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำแกงมันฝรั่งกันค่ะ แต่ว่าเราจะทำในรูปแบบของลูกบอลนะคะ รสชาติก็กรอบนอกนะคะ ข้างในมีเนื้อนุ่มๆด้วยนะคะ แล้วก็ทานคู่กับซอสนะคะ ซอสที่ออกแกงสไตล์อินเดียนะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แกงกะหรี่มันฝรั่งก็ได้ค่ะ เอาใจคนที่ไม่ทานเนื้อเนาะ ว่าที่บ้านเนี่ย เวลาวันพระเราจะไม่ทานเนื้อกัน ก็เลยได้เมนูนี้ขึ้นมานะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของตัวซอสนะ จะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครจดไม่ทัน เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำซอสกันก่อนเนาะนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไป นี่นะคะ พอกระทะร้อนก็ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยเนยค่ะ คนนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆคนจนกว่าตัวเนยจะละลายดีนะ วันนี้ที่เราใช้นะคะ เราใช้เนยจืดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้เนยเค็มเนี่ย ให้ลดอัตราส่วนของตัวเกลือลงไปนะคะ เวลาเราปรุงรสเนาะ นี่ค่ะ พอเนยละลายดีเราก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ลงไปผัดนะคะ เราจะผัดจนกว่าหอมหัวใหญ่จะสุก เนยจะช่วยให้ตัวซอสของเรามีความหอมเข้มข้นมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ พอหอมหัวใหญ่สุก เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ผัดนะคะ ให้เข้าๆกันดี แล้วก็จนกว่าตัวมะเขือเทศเนี่ยจะสุกเลยนะ พอมะเขือเทศของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะทิ้งไว้ให้เขาเดือดแบบนี้นะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ นี่ค่ะ พอเขาเดือดได้ที่นะ ตัวมะเขือเทศแล้วก็ตัวหอมใหญ่สุกแล้วนะคะ ไม่ต้องปล่อยให้น้ำแห้งนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปั่นเนาะ นี่ค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วก็ปิดไฟได้เลย นำเขามาปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาเขานะคะ มาเทกับใส่ในกระทะนะคะ ใบที่เราใช้ผัดเขานะคะ แล้วก็จะมาปรุงรสกันนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ อันนี้คือ เอ่อ chili powder อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ มันจะมีขายตามห้างแมคโครมีนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงกะหรี่ค่ะ เกลือค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครใช้เนยเค็มลดตัวเกลือลงเนาะ คนค่ะ ให้เขาเข้ากันดีค่ะ ค่อยๆใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าอันไหนมันเป็นลูกๆ เอ่อ ที่ไม่ละลายเราก็ใช้ช้อนบี้แบบนี้ค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวครีมลงไปนะคะ อันนี้เป็นคุกกิ้งครีมที่ใช้ทำอาหารนะ ไม่ใช่วิปปิ้งครีมนะคะ ถ้าใครไม่มีใช้หัวกะทิได้เลยค่ะ เพิ่มความหอมมันให้ตัวซอสของเรานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวเขาให้ข้นขึ้นนะคะ ความข้นเนี่ยแล้วแต่ชอบเลย ใครชอบข้นมากก็เคี่ยวให้นานหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบข้นมากเนี่ยค่ะ อยากได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเคี่ยวประมาณ ห้า นาทีค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ ความหนืดความข้นแบบนี้ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะพักตัวซอสของเราไว้ก่อนค่ะ เราจะไปทำตัวลูกบอลของเรากันค่ะ เราจะใช้เนี่ยค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะ ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะนะคะ ในส่วนที่สองค่ะ เริ่มจากการเอามันฝรั่งของเรามาบดก่อนเลยนะคะ วันนี้เราต้มทั้งหัวเลยนะ ที่เราไม่ได้หั่นต้มเพราะว่าไม่อยากให้น้ำเข้าไปแล้วเขาจะแฉะเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาปั้นเขาอีกเนาะ ก็เลยต้มทั้งหัวเลยค่ะ แล้วก็บดแบบนี้ ถ้าใครไม่มีที่บดใช้ตัวส้อมได้เลยค่ะ หรือใครจะใช้มือขยำให้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างร้อนนะ ให้เราบดตอนที่เขาร้อนๆอยู่แบบนี้นะ พอเราบดมันฝรั่งของเราละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ใส่พาร์มาซานชีสลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ เราก็คนนะคะ ใช้ช้อนคนให้เขาเข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ พอทุกอย่างนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะทยอยนะคะ ค่อยๆเคาะตัวแป้งข้าวโพดลงไปเนี่ยนะคะ อย่าเทลงไปพรวดเดียวนะคะ แป้งข้าวโพดจะช่วยให้ตัวบอลของเราเนี่ยปั้นง่ายขึ้นนะคะ ผสมกับพาร์มาซานชีสเนาะ มันก็จะทำให้เขาเกาะติดกันง่ายขึ้นค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะ เสร็จแล้วก็ใช้มือลงไปนวดเลยค่ะ ใส่พาสเล่ลงไป ถ้าไม่มีพาสเล่ใช้ผักชีได้เลยค่ะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ลองปั้นดูว่าสามารถปั้นเป็นก้อนได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้นะคะ ให้เราเติมตัวแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ เขาจะได้เกาะกันง่ายขึ้นค่ะ เพราะบางทีความชื้นนะคะของตัวมันเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาปั้นเขาค่ะ ความใหญ่นี่ก็เล็กกว่าลูกกอล์ฟนิดหน่อยค่ะ หรือถ้าใครชอบลูกเล็กกว่านี้นะคะ ก็เอาตามชอบได้เลยนะคะ พอปั้นเสร็จแล้วนี่นะคะ เราก็จะเอาเขาไปลงทอดกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เอาลูกบอลลงไปทอดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอด้านล่างเหลืองเราก็จะกลับด้านเขาค่ะ เราจะทอดจนกว่าเขาจะเหลืองทั่วลูกเลยนะ เนี่ยค่ะ อย่ากลับไปกลับมาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะแตกเนาะ ก็ให้ข้างล่างเขาเหลืองก่อนแล้วค่อยกลับนะคะ นี่ค่ะ เหลืองประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ พักลูกบอลของเราไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ไปจัดจานกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ตัวครีมที่เราเคี่ยวไว้รอบแรกลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยลูกบอลค่ะ บอลมันฝรั่งของเรานะคะ เป็นไงคะ น่าทานมากๆเลย จัดให้สวยงามเนาะ แล้วก็โรยคุกกิ้งครีมลงไปแบบนี้ค่ะ อืม จะช่วยให้ตัวแกงของเราเนี่ยมีความหอมมันมากขึ้นนะคะ แล้วก็โรยตัวพาสเล่ลงไป แบบนี้ อืม น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ ใครไม่มีพาสเล่ก็อย่างที่บอกนะคะ ใช้ผักชีบ้านเราได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา หอมเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนการชิมกันค่ะ นี่ คือตัวลูกบอลนะคะ บอกก่อนเลยนะว่า ถ้าเราทานตอนร้อนๆนะ ข้างนอกเขาก็จะกรอบๆนะคะ ด้านในก็จะนุ่มๆค่ะ แล้วก็มันจะได้กลิ่นของชีสนะคะ แล้วก็บวกด้วยตัวซอสนะคะ ที่เข้มข้นนะ รสชาติกำลังดีค่ะ แล้วก็ทานคู่ตัวบอลนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า อืม อร่อยเต็มคำมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ